พาคุณผู้ชมไปดูการเสริมสร้างศักยภาพและการรวมกลุ่มของเกษตรกรแปรรูปของเกษตรแปรรูปค่ะในพื้นที่จังหวัดน่าน มีการจัดการสัมมนาการเสริมสร้างศักยภาพและการรวมกลุ่มของผู้ประกอบการอุตสาหกรรมเกษตรแปรรูปในจังหวัดน่าน ประจำปีงบประมาณ 2567 ค่ะ ที่ห้องประชุมบ้านถั่วลิสงอำเภอเมืองจังหวัดน่านนายเทวาปัญญาบุญ รองผู้ว่าราชการจังหวัดน่านเป็นประธานเปิดการสัมมนาการเสริมสร้างศักยภาพและการรวมกลุ่มของผู้ประกอบการอุตสาหกรรมเกษตรแปรรูปในจังหวัดน่าน ตามโครงการเกษตรปลอดภัยและมูลค่าสูง กิจกรรมหลักการแปรรูปสินค้าเกษตรด้วยองค์ความรู้ เทคโนโลยีและนวัตกรรม เพื่อสร้างมูลค่าเพิ่ม กิจกรรมย่อยพัฒนาอุตสาหกรรมเกษตรแปรรูปจังหวัดน่านประจำปีงบประมาณ 2567 โดยมีหัวหน้าส่วนราชการและผู้ประกอบการอุตสาหกรรมอาหาร กลุ่มวิสาหกิจชุมชน ที่ผ่านการคัดเลือกจำนวน 35 รายเข้าร่วมกิจกรรมในครั้งนี้
โดยผู้เข้าร่วมกิจกรรมค่ะจะได้รับฟังเรื่องการพัฒนาผลิตภัณฑ์และบรรจุภัณฑ์ด้วยนวัตกรรม ความคิดสร้างสรรค์ เพื่อยกระดับผลิตภัณฑ์ กิจกรรมเวิร์กช็อปค่ะ Creative Design and Storytelling การบรรยายหัวข้อ โครงสร้างต้นทุนและเทคนิค การกำหนดราคาสินค้า และการบรรยายและแชร์ประสบการณ์ เรื่องการวางแผนกลยุทธ์ Business Strategy เพื่อนำไปสู่การต่อยอดกระบวนการเสริมสร้างศักยภาพ และการรวมกลุ่มของผู้ประกอบการอุตสาหกรรมเกษตร แปรรูปจังหวัดน่านค่ะ